โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ EP 1 กลับไปเกิดใหม่เมื่อ10 ปีก่อน ภายในตัวอาคารที่ถูกเสริมแกร่งด้วยเหล็กกล้า พื้นโถงทางเดินราวกับกระจกใส ทั้งแพทย์และพยาบาลต่างเดินกันให้วุ่นไปตลอดเส้นทาง ที่นี่คือสถาบันวิจัยเขตชานเมืองใหม่ของเมืองเฉิงหยาง หนึ่งในพื้นที่บริเวณของสถาบัน กลุ่มวัยรุ่นหนุ่มสาวที่ทั้งตื่นเต้นระคนวิตกกังวลกำลังเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ กริ๊งกริ๊งกริ๊งหมายเลข 2318 ฉินเฟิงกรุณาไปเข้ารับการฉีดยากระตุ้นในแอเรียที่ 3 ด้วย ถึงตาของฉันแล้วโครม วัยรุ่นชายผุดลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วจนเจ้าตัวเสียหลักสะดุดขาตัวเองล้มขมำลงกับพื้น เพียงได้ยินเสียงกระแทกทุกคนก็พอจะรับรู้ได้ว่าการล้มหน้าฟาดของอีกฝ่ายรุนแรงขนาดไหน อาฉินเฟิงเห็นถึงฉากนี้โจห้าวก็กลายเป็นตื่นตระหนก เขาเร่งก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วยเหลือสหายของตนอย่างร้อนรน แล้วก็พบกับผลลัพธ์คาดไม่ถึงฉินเฟิงที่ล้มลงดันสลบไปซะอย่างนั้น ชิบหายแล้วฉินเฟิงนายคงไม่ได้หมดสติจริงๆหรอกใช่ไหมเล่นตลกอะไรในเวลาสำคัญแบบนี้เนี่ย รีบตื่นขึ้นมาเร็วเข้าถึงเวลาฉีดยากระตุ้นพลังของนายแล้วนะ ในคริสต์ศักราช 2200 โลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เผ่าพันธุ์มนุษย์ที่ครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่บนจุดสูงสุดมายาวนานกว่า 2,000 ปี ชะตาของพวกเขากลับพลิกผันตลบกลับกลายมาอยู่ในจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร ยังไงก็ตามเนื่องจากมีการดำรงอยู่อย่างผู้ใช้ ability และผู้ใช้วรยุทธ์โบราณ เผ่าพันธุ์มนุษย์เลยยังพอที่พื้นที่ว่างให้พักหายใจ ซึ่งการถือกำเนิดของ ability และวรยุทธ์โบราณจะได้มาจากการฉีดยากระตุ้นเข้าสู่ร่างกาย ในตอนช่วงอายุ 16 ปีนั่นเองกล่าวได้ว่านี่คือหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่จะสามารถทะยานตนขึ้นไปสู่ฟากฟ้า แต่ฉินเฟิงกลับเป็นลมไปซะดื้อดื้อโจห้าวอดกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ กริ๊งกริ๊งกริ๊งหมายเลข 2318 ฉินเฟิงกรุณาไปเข้ารับการฉีดยากระตุ้นในแอเรียที่ 3 ด้วย ในช่วงระหว่างที่เสียงเรียกจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้งฉินเฟิงก็พลันได้สติ ในศีรษะเต็มไปด้วยความสับสนวิงเวียนราวกับหัวจะระเบิด นี่ฉันยังไม่ตาย ความคิดนี้ว่าผ่านขึ้นในจิตใจของฉินเฟิงก่อนที่เขาจะเริ่มขบคิดว่าเพราะเหตุใดตนถึงยังไม่ตาย เห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่นี้เขาเพิ่งโค่นราชันสัตว์ร้ายที่ครอบครองพลังไม่ทราบชนิดลง ทว่าในช่วงเวลาที่คิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว มันกลับระเบิดพลังเฮือกสุดท้ายออกมาจนทั้งคู่ตกตายลงไปพร้อมกัน ในช่วงเวลานี้เองเสียงที่ดังแทรกเข้ามาในรูหูก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ไม่ได้การแล้วเฉินหมิงรีบมาช่วยกันพยุงตัวฉินเฟิงไปเร็วเข้าต่อให้เจ้าบ้านี่ไม่มีสติ ก็ต้องลากตัวมันไปฉีดยากระตุ้นให้จงได้ โจห้าวทนไม่ไหว ต้องหันไปขอความช่วยเหลือจากคนที่อยู่ข้างๆได้ยินถึงชื่อดังกล่าวที่แสนจะคุ้นเคย ฉินเฟิงพลันสะดุ้งเฮือกเฉินหมิงมันเป็นไปได้อย่างไรทำไมจู่ๆเฉินหมิงถึงได้มาปรากฏตัวขึ้นที่นี่ ไม่ใช่ว่าช่วงเวลาวิกฤตนี้ที่เขากำลังเผชิญมันเป็นเพราะแผนลวงของฝ่ายตรงข้ามหรอกหรือแต่ว่าก็ว่าเถอะตอนนี้เสียงที่ฟังดูกังวลใจที่อยู่ข้างๆนี่ทำไมถึงได้ดูคุ้นหูจัง มันราวกับเป็นเสียงที่ประทับลึกอยู่ในห้วงความทรงจำแต่ก็คล้ายกับว่าอยู่ไกลแสนไกล เฉินหมิงที่อยู่ข้างๆกับฉินเฟิงและโจห้าวและคอยเฝ้าดูสถานการณ์นี้ตั้งแต่แรกเริ่มตลอดมา บังเกิดประกายแสงกระพริบผ่านในสายตาสามหนุ่มอันได้แก่ฉินเฟิงเฉินหมิงและโจห้าว พวกเขาได้รับการจัดระดับว่าเป็น3อันดับแรกในโรงเรียนระดับกลาง อย่างไรก็ตามเฉินหมิงรู้ตัวดีว่าความแข็งแกร่งของตนนั้นด้อยกว่าโจห้าว ส่วนในอีกหลายๆด้านก็ด้อยกว่าฉินเฟิงแต่ในตอนนี้ฉินเฟิงจู่ๆก็หมดสติลงอย่างกระทันหัน ในหัวใจของเฉินหมิงจึงอดไม่ได้ที่จะเกิดร่องรอยของความสุขโจห้าวทำแบบนั้นไม่ถูกนะคุณหมอจะตำหนิเอาได้ตอนนี้ฉินเฟิงยังเป็นลมอยู่ฝืนให้เขาฉีดยากระตุ้นคงไม่ดีหรอกคนอื่นๆเองก็น่าจะคิดเหมือนกันว่าเขาไม่ไหวจริงๆเฉินหมิงกล่าวด้วยความห่วงใยแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาต้องการให้ฉินเฟิงพลาดโอกาสฉีดยากระตุ้นต่างหากแต่การฉีดยากระตุ้นในครั้งนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะ โจห้าวเป็นกังวลเล็กน้อยแต่เขาเองก็เริ่มจะคล้อยตามคำโน้มน้าวของเฉินหมิงบ้างแล้วเหมือนกัน มาเถอะพาเขาไปพักรักษาตัวก่อนเฉินหมิงกล่าวพลางเข้าไปช่วยพยุงฉินเฟิงออกไป ไม่จำเป็นเสียงที่ต่ำและแหบห้าวของวัยรุ่นดังขึ้นขณะเดียวกันเสียงนี้ก็ยังแฝงความรู้สึกหดหู่อันบาดลึก ไม่มีใครทราบว่าฉินเฟิงประสบกับอะไรในช่วงที่เขาสลบจึงเปล่งน้ำเสียงเช่นนี้ออกมา นี่มันเป็นความฝันหรือโลกแห่งความจริงกันแน่คงมีแต่ฉินเฟิงเท่านั้นที่รู้ในห้วงความทรงจำของเขาช่วงเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมา ความรู้สึกต่างๆที่ทั้งรักและเกลียดชังมันชัดเจนเกินไป เขาลุกขึ้นยืนสีหน้าว้าวุ่นสลายหายไปสิ้นทั้งคนทั้งร่างกลับกลายเป็นสงบลง โดยเฉพาะสายตาคมกล้าที่สาดมองมาทางเฉินหมิงร่างของเฉินหมิงพลันแข็งทื่อกระดูกสันหลังเย็นวาบ คล้ายกับว่าตอนนี้เขากำลังล่อนจ้อนอยู่ต่อหน้าฉินเฟิง มีอาจเก็บซ่อนความคิดร้ายใดๆถูกเปิดโปงโดยอีกฝ่ายอย่างสิ้นเชิง ยังไงก็ตามนี่มันก็แค่ชั่วครู่เดียวเท่านั้นฉินเฟิงได้ถอนสายตาจากเฉินหมิงและหันกลับมามองโจห้าว คราวนี้ในดวงตาของเขาเริ่มชื้นมันแดงเรื่อขึ้นเล็กน้อย เพราะสำหรับฉินเฟิงโจห้าวน่าเป็นเสมือนพี่น้องแท้ๆในความทรงจำของเขาช่วงที่อายุได้16ปี โจห้าวได้จบชีวิตลงเพราะตัวเองแต่ตอนนี้เขาได้มาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าพี่น้องอีกครั้ง และตนเองก็ได้กลายสภาพมาเป็นเด็กอายุ16อีกคราในพริบตา ฉินเฟิงก็เข้าใจได้ในที่สุดว่าแท้จริงแล้วเขาได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง กลับมาเกิดใหม่ในช่วงอายุ 16 ปีในวันที่กำลังจะได้รับการฉีดยากระตุ้น กริ๊งกริ๊งกริ๊งหมายเลข 2318 ฉินเฟิงเมื่อไหร่จะไปเข้ารับการฉีดยากระตุ้นในแอเรียที่ 3 สักที โดนเร่งแล้วฉันขอตัวก่อนนะ ฉินเฟิงพยักหน้าให้โจห้าวคราวนี้ทุกย่างก้าวของเขาช่างแลดูสงบมั่นคงไร้ซึ่งความร้อนรน กระทั่งความตื่นเต้นก็ไม่แสดงออกมาให้เห็น เนื่องจากพระเจ้าได้ให้โอกาสเขากลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง ดังนั้นเขาก็จะไม่ปล่อยให้สิ่งร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตก่อนหน้ากลับมาซ้ำรอยอีกต่อไป ฉินเฟิงเกรงกำปั้นแน่นและเดินไปยังแอเรีย 3 เพื่อทำการฉีดยา ปลายเข็มที่เชื่อมต่อกับหลอดแก้วที่บรรจุไว้ด้วยตัวยาสีน้ำเงินถูกฉีดเข้าไปในเส้นเลือดของฉินเฟิง ยากระตุ้นนี่จะปลุกพลังพิเศษของเธอให้ตื่นขึ้นมายิ่งเธอมีความสามารถมากเท่าไหร่ พลังของเธอก็จะยิ่งตื่นขึ้นเร็วเท่านั้นแต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะอย่างมากที่สุดก็ภายในเดือนเดียวหลังจากนั้นต่อให้เธอมีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายที่ต่ำ แต่เมื่อได้ออกกำลังและฝึกฝนเธอก็จะรู้สึกได้ว่าตัวเองสามารถแข็งแกร่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ขอบคุณมากครับคุณหมอ ฉินเฟิงสูดหายใจลึก แต่ในตอนนั้นเองเขาพลันตระหนักได้ถึงกลิ่นไอผิดปกติที่ผุดออกมาจากภายในร่างกายของตน แต่เจ้าตัวก็ไม่คิดจะพูดอะไรเขากลับพยายามเก็บซ่อนกลิ่นไอที่ว่าเอาไว้ ยับยั้งมิให้มันเล็ดลอดออกมามีแค่เพียงรอยยิ้มเย็นที่ผุดขึ้นมาตรงมุมปากของเขา ก็อย่างที่คุณหมอบอกมานั่นแหละว่า ยิ่งมีความสามารถมากเท่าไหร่พลังก็จะยิ่งถูกปลุกให้ตื่นขึ้นเร็วเท่านั้น นับจากช่วงเวลาที่ฉีดตัวยาลงไปมันก็ผ่านมาแค่เพียง1 นาที แต่พลังของเขากลับเริ่มที่จะปรากฏออกมาซะแล้ว ว่าแต่พลังพิเศษที่เขาได้รับมาสภาพสมบูรณ์ของมันจะเป็นยังไงกันแน่นะ มันน่าเสียดายที่ในชีวิตก่อนหน้าเขาไม่มีกระทั่งเวลาที่จะได้เชยชมพลังพิเศษของตัวเองอย่างเต็มที่ ก็ดันมาถูกลักพาตัวไปซะก่อนโดนจับทรมานทำการทดลองที่ผิดมนุษย์มนา โดยคนที่ต้องการศึกษาพลังพิเศษของเขาหลังจากที่ย่ำยีตัวฉินเฟิงจนไม่เหลือชิ้นดี กลุ่มคนที่ทำการทดลองก็โยนร่างไร้ประโยชน์ของเขาลงไปในบ่อทิ้งขยะ ปล่อยไปตามท่อระบายน้ำแม้สุดท้ายเขาจะรอดชีวิตมาได้ แต่พลังพิเศษก็ไม่อยู่ในสภาพสมบูรณ์เต็มร้อยอีกต่อไป เรียกได้เลยว่าท้ายที่สุดแล้วเขาเกือบที่จะกลายเป็นขยะเปียกลอยเน่าอยู่ในท่อระบายน้ำซะแล้ว แต่ตอนนี้ประกายแสงคมกล้ากระพริบไหวในดวงตาของฉินเฟิง บางทีแม้เจ้าตัวจะยังไม่สามารถเอาชนะองค์กรที่ลักพาตัวเขาไปในชีวิตก่อนหน้าได้ในขณะนี้ แต่เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เดรัจฉานเช่นพวกมันคาบเขาไปทรมานทดลองอีกอย่างแน่นอน เมื่อคิดมาถึงจุดนี้เฉินหมิงก็ปรากฏตัวขึ้นในสายตาของฉินเฟิง ฉินเฟิงเผยรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความหมาย เฉินหมิงที่เห็นถึงกับเย็นวาบสั่นสะท้านโดยไม่รู้ตัว นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นทำไมวันนี้ฉินเฟิงมันถึงได้ดูอันตรายอย่างบอกไม่ถูกจัง เฉินหมิงอดไม่ได้ที่จะสบถในใจ เป็นไงบ้างฉินเฟิงตัวยากระตุ้นมีปฏิกิริยาอะไรหรือยังโจห้าวเอ่ยถามอย่างกระตือรือร้น ไม่เลยฉินเฟิงส่ายหัวของเขาโจห้าวเห็นถึงความผิดหวังในสายตาอีกฝ่ายก็ถอนหายใจและกล่าว ช่างมันเถิดหน้าพวกเราที่เหลือก็ยังไม่มีใครรู้สึกได้ถึงปฏิกิริยาของมันเหมือนกัน เอาเป็นว่าตอนนี้พวกเรากลับไปเริ่มออกกำลังกันก่อนต่อดีกว่า นั่นสินะกลับกันเถอะว่าแล้วทั้งสามก็เดินออกจากสถาบันวิจัยมุ่งสู่ภายนอกในชีวิตก่อนหน้า ฉินเฟิงไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้งหลายปีแล้ว ที่นี่คือหนึ่งในชุมชนขนาดใหญ่ในเขตชานเมืองใหม่ของเมืองเฉินหยาง คอนกรีตของสิ่งปลูกสร้างต่างๆล้วนถูกเสริมเอาไว้ด้วยเหล็กหนา จุดประสงค์ชัดเจนว่าเพื่อไม่ให้ถูกทำลายหรือเจาะเข้าไปโดยง่าย ขณะเดียวกันเหนือขึ้นไปหลายร้อยเมตรบนท้องฟ้า ก็ยังมีเครื่องจักรกลที่แลดูคล้ายกับดาวเทียมขนาดใหญ่กำลังลอยลำอยู่ นั่นคืออุปกรณ์สำหรับรักษาเสถียรภาพของรอยแยกมิติเป็นหนึ่งในสิ่งที่ใช้รับประกันความปลอดภัยของชุมชน ฉันจำได้แม่นว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นในตอนนี้ ฉินเฟิงเกิดความคิดขึ้นในจิตใจของเขาเรียไม่ทันขาดคำอุปกรณ์มิติบนท้องฟ้าก็พลันลุกไหม้ระเบิดขึ้นอย่างกระทันหัน นั่นไงเพิ่งจะได้กลับมาเกิดใหม่แท้ๆก็ต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดซะแล้ว โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศ EP 2 อุปกรณ์มิติ อุปกรณ์รักษาเสถียรภาพรอยแยกมิติที่ลอยอยู่เหนือศีรษะ คือสิ่งที่ช่วยให้ผู้คนสามารถใช้ชีวิตอยู่อาศัยได้ตามปกติ และยังเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดที่คอยปกป้องชุมชนอีกด้วย อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับเครื่องที่ว่านั่นส่งผลให้รอยแยกเกิดความผันผวน เสถียรภาพของมิติที่คนธรรมดาไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากำลังจะหายไป เกือบทุกคนพลันตระหนักได้ถึงเหตุไม่คาดฝันในครั้งนี้ ทั้งหมดเริ่มร้องโวยวายและตื่นตระหนกด้วยความหวาดกลัว เกิดอะไรขึ้นกับอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพรอยแยกมิติกันอย่าบอกนะว่ามันพังแล้ว โจห้าวช็อก เฮ้เฮ้ถ้ามันพังนั่นก็หมายความว่าเฉินหมิงยังไม่ทันกล่าวจนจบประโยคนาฬิกาที่สวมใส่ไว้ในข้อมือของทั้งสามก็ดังขึ้น เตือนภัยเตือนภัยเกิดรอยร้าวของมิติในระยะ100 เมตรสิ่งมีชีวิตที่ไม่รู้จักกำลังจะปรากฏขึ้น กริ๊งกริ๊งกริ๊งนี่คือสัญญาณบ่งบอกว่ารอยแยกมิติเริ่มเกิดการแตกร้าว และสิ่งที่กำลังตามมานั่นเองที่เป็นสาเหตุให้มนุษย์ในดินแดนนี้ร่วงหล่นลงจากตำแหน่งประมุขสูงสุด กลับกลายเป็นสิ่งมีชีวิตต้อยต่ำสุดในห่วงโซ่อาหาร ดวงตาของฉินเฟิงกลายเป็นลึกล่ำเพราะช่วงเวลานี้จิตใจของเพื่อนๆเขายังคงอ่อนแอ แม้จะได้รับการฝึกฝนออกกำลังกันมาบ้างแล้วก็ตาม แต่เมื่อต้องเจอกับสถานการณ์แบบนี้โดยตรงทั้งหมดต่างก็ช็อกตื่นตระหนกทำอะไรไม่ถูกไปพักหนึ่ง แต่สำหรับฉินเฟิงนะไม่ทำไมนะหรือนั่นเพราะเขาเตรียมตัวมาแล้วตั้งแต่ต้นอย่างไรเล่า ในช่วงชีวิตก่อนหน้าเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้วเช่นกัน ในชีวิตก่อนหน้าตั้งแต่ที่ฉินเฟิงได้หมดสติลงโจห้าวก็ตัดสินใจเฉียบขาด ลากตัวเขาเข้าไปทำการฉีดยากระตุ้นและหลังจากที่โจห้าวฉีดยาแล้ว จึงค่อยพาตัวฉินเฟิงกลับออกมาพร้อมๆกับเฉินหมิง เมื่อฉินเฟิงออกจากสถาบันวิจัยและได้สติกลับคืนเขาก็พบว่าอุปกรณ์รักษาเสถียรภาพเกิดความเสียหาย รอยแยกมิติถูกเปิดออกสัตว์ร้ายได้บุกเข้ามา โจห้าวจึงตัดสินใจช่วยเหลือฉินเฟิงที่กำลังตื่นตระหนกจนตัวเองตกลงสู่ความตาย กำลังสงสัยว่าในเมื่อออกมากัน3คนแล้วเฉินหมิงมันหายหัวไปไหนอยู่ใช่ไหม ไม่รีรอให้ฉินเฟิงย้อนนึกถึงห้วงอดีตตอบคำถามที่ค้างคาใจเฉินหมิงก็เฉลยมันให้ทุกท่านได้รู้ วิ่งรีบหนีเร็วเข้าเฉินหมิงตะโกนดีดตัวผึ่งดั่งศรที่ออกจากคันธนู ต้องไม่ลืมนะว่าพวกเขาทุกคนล้วนเป็นนักเรียนมัธยมศึกษาที่ได้รับการฝึกฝนและออกกำลัง เพื่อเตรียมพร้อมรับการฉีดยากระตุ้นตลอดมาดังนั้นเพียง 1-2 วินาที มันก็มากพอแล้วให้เฉินหมิงวิ่งหนีไปได้ไกลกว่า10 เมตรสีหน้าของฉินเฟิงกลายเป็นเย็นชา หากสิ่งที่กำลังประสบนี่เกิดขึ้นในชีวิตก่อนหน้าช่วงเวลานี้เขาคงทำอะไรไม่ถูก ก็ลองนึกดูสิโจห้าวตายลงเพื่อช่วยเหลือเขาในขณะที่เฉินหมิงเลือกวิ่งหนีไปโดยไม่สนใจใยดีสหายของตนเอง สารเลวสิ้นดีในช่วงเวลานี้แม้โจห้าวจะสติหลุดลอยแต่ตัวเขาก็ยังหนุ่มแน่น เมื่อถูกเร่งเร้าโดยเสียงตะโกนของเฉินหมิงเจ้าตัวก็ก้าวฝีเท้าออกไปโดยไม่รู้ตัว เร็วเข้าพวกเราเองก็ต้องหนีบ้างแล้วเหมือนกัน พูดพลางคว้าแขนฉินเฟิงพยายามที่จะฉุดดึงอีกฝ่ายให้วิ่งไปด้วยกัน อย่างไรก็ตามฉินเฟิงกลับไม่มีทีท่าว่าจะเคลื่อนไหวโจห้าวค้นพบว่าตนมิอาจฉุดลากตัวฉินเฟิงได้ เขาหันขวับไปอย่างรวดเร็วด้วยความสับสน บนใบหน้าฟุ้งไปด้วยความหวาดกลัวและวิตกกังวลตามหน้าผากเริ่มมีเหงื่อเย็นผุดออกมา ฉินเฟิงนี่นายยังรู้สึกไม่สบายอยู่งั้นหรอมาเหอะพวกเราต้องหนี ถ้ายังชักช้าต่อให้ต้องอุ้มนายในท่าเจ้าหญิงฉันก็จะทำโจห้าวกัดริมฝีปากและแทบจะไม่อดทนรอคำตอบของฉินเฟิงเขาโน้มตัวลงเตรียมช้อนสองขาของฉินเฟิง ใช่แล้วและนี่คือสิ่งที่สมควรจะกระทำเพราะอย่างไรเสียพวกเขาก็เป็นสหายที่เปรียบดั่งพี่น้องแท้ๆกัน ฉินเฟิงรู้สึกราวกับมีภูเขาไฟปะทุขึ้นในหน้าอกกระแสไอร้อนของความอบอุ่นเอ่อล้นออกมา ส่งผลให้เขารู้สึกเจ็บจี๊ดเล็กน้อยในหัวใจคล้ายกำลังถูกหลอมละลาย หยุดหยุดฉันสบายดีสบายมากเลยด้วยโชคดีจริงๆที่พระเจ้าประทานโอกาสเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แห่งความสูญเสีย ประทานโอกาสให้เขาได้ช่วยชีวิตพี่น้องที่จริงใจต่อตนได้อีกครั้ง เราจะรีบหนีไปในทันทีไม่ได้เพราะตอนนี้พวกเรายังไม่รู้เลยว่ารอยแยกมิติมันอยู่ตรงไหน ดังนั้นสถานที่ปลอดภัยที่สุดคือภายในสถาบันวิจัย ฉินเฟิงวิเคราะห์อย่างรวดเร็ว โจวห้าวนิ่งค้างไปแต่แล้วสีหน้าก็เกิดการเปลี่ยนแปลง จริงด้วยแถมในสถาบันวิจัยยังมีเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นๆที่ยังไม่ออกมาอีก งั้นพวกเราเองก็รีบกลับไปเตือนพวกเขากันเหอะ นั่นแหละโจวห้าวเขามักจะเป็นแบบนี้มาโดยตลอดมีนิสัยอบอุ่นราวกับแสงตะวันอันแรงกล้า คิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ ซึ่งนี่นับว่าเป็นสิ่งล้ำค่ามากๆสำหรับฉินเฟิงผู้ที่ดิ้นรนเอาชีวิตรอดมายาวนานกว่า10 ปี จนกระทั่งได้กลับมาเกิดใหม่ งั้นไปกัน ฉินเฟิงเริ่มวิ่งแม้ว่าตัวเขาในตอนนี้จะผอมกระร่องอ่อนแอ แต่ภายในร่างกายกลับเปี่ยมไปด้วยพลังและความมีชีวิตชีวา เลี้ยวผ่านตรอกซอกซอยจนเข้าสู่ถนนสายหลักพบเจอกับเสียงรถที่กำลังแล่นและบีบแตรอย่างบ้าคลั่ง ทว่าเสียงที่ดังสุดคงไม่พ้นไซเรนที่เกิดการจักชนกันส่งผลให้การจราจรเริ่มเป็นอัมพาต ในเวลานั้นเองห่างออกไป3 เมตรจากถนนสายหลักรอยแยกมิติก็ค่อยๆเริ่มก่อตัวขึ้น รอยแตกที่ว่านี้เป็นสีดำและสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน รอบๆรอยแยกสาดรังสีแสงสีเงินซึ่งเป็นองค์ประกอบของธาตุมิติ นั่นมันรอยแยกมิติในแววตาของโจห้าวฟุ้งไปด้วยความตื่นตระหนก แม้ในโรงเรียนจะสอนเกี่ยวกับมันมาบ้างแล้วก็เถอะแต่เมื่อได้เห็นกับตาเป็นครั้งแรก แถมยังไม่รู้ว่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรโผล่ออกมาจากรอยแยกนั่น ที่บางทีอาจจะมีพลังถึงขั้นทำลายล้างทั้งชุมชนเลยก็ได้เขาจึงอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัว แต่รอยแตกที่ว่านี้มิได้ขยายขนาดมากมายนัก มันขยายแค่เพียงยาวกว่าครึ่งเมตรและกว้างประมาณ30 เซนก็เริ่มชะลอตัวลง บ่งบอกมาศัตรูที่กำลังจะมามิได้มีขนาดตัวใหญ่โตเท่าใดนัก อย่างไรก็ตามเนื่องจากที่นี่คือถนนหลักที่ผู้คนพลุกพล่าน ดังนั้นตลอดทั้งบริเวณเลยไม่มีใครมามัววิเคราะห์มันบังเกิดเสียงกรีดร้องอื้ออึง ผู้คนต่างละทิ้งรถของตัวเองพากันวิ่งหนีออกมาอย่างรวดเร็ว รอยแยกมิติยังไม่ทันขยายได้เต็มที่ก็ปรากฏร่างร่างหนึ่งขึ้นทันใด มันเป็นร่างที่มีรูปลักษณ์คล้ายกับเด็กมีผิวนุ่มนิ่มราวกับทารก แต่สีผิวที่แปลกออกไปนิดหน่อยมันเป็นสีเหลืองอมเขียวที่ส่งกลิ่นเหม็นไม่ดีออกมา ทารกพยายามเบียดฝ่ารอยแยกด้วยความยากลำบากและตกลงมาจากความสูง3 เมตรเสียงดังตึ้ง ด้วยความสูงระดับนี้สำหรับทารกต่อให้ไม่ตายแต่ก็น่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามไม่ถึงวินาทีที่ทิ้งตัวลงกับพื้นทารกน้อยจากรอยแยกมิติก็เริ่มขยับมือขยับเท้า เด้งตัวผุดลุกเชิดหัวที่โตผิดปกติขึ้นจนสามารถมองให้เห็นถึงใบหน้าของมันได้อย่างชัดเจน เจ้าทารกที่โผล่ออกมานี่เห็นได้ชัดว่ามิใช่มนุษย์หากแต่เป็นสัตว์ร้าย บนใบหน้าประกอบไปด้วยลูกตาสีแดงขนาดใหญ่ที่ปูดบวมออกมา ริมฝีปากฉีกยาวถึงใบหูเผยให้เห็นซี่ฟันคมกริบและซี่ฟันที่ว่ามิใช่ซี่ฟันแบบเดียวกันกับของมนุษย์ หากแต่เป็นซี่ฟันที่เหมือนกับเขี้ยวอันแหลมคมที่สามารถใช้ฉีกกระชากเนื้อดิบ บ่งบอกชัดเจนว่าสิ่งมีชีวิตตนนี้กินมนุษย์เป็นอาหาร นั่นมันเขี้ยวทารกใครบางคนร้องตะโกนขึ้นเขี้ยวทารกถูกบันทึกอยู่ในตำราเรียนของรัฐบาลกลางเป็นสัตว์ร้ายระดับต่ำสุดในเลเวล G3 อ้างอิงตามระดับที่ถูกจัดตั้งโดยรัฐบาลกลางเลเวลที่แข็งแกร่งที่สุดคือระดับ S ต่ำลงมาจะเรียงเป็น A B C E F G ซึ่งจะสอดคล้องตามความแข็งแกร่งของสัตว์ร้าย สำหรับสัตว์ร้าย G3 หากผู้คนตอบโต้กับมันอย่างใจเย็นก็จะสามารถเอาชนะมันได้ไม่ยากนัก อย่างไรก็ตามเจ้าสัตว์ร้ายเขี้ยวทารกมันจะมีอย่างหนึ่งที่พิเศษออกไป นั่นคือ พวกมันมักจะอาศัยอยู่รวมกันเป็นฝูง แน่นอนว่าทันทีที่เขี้ยวทารกตัวแรกมาถึงตัวที่2-3ก็โผล่ตามมา และเหล่าเขี้ยวทารกก็มิได้คิดจะสังเกตสถานการณ์เพื่อรวบรวมข้อมูลใดๆพริบตาที่พวกมันเห็นเหยื่อทั้งตัวทั้งร่างก็พลันหมอบลงกับพื้น คืบคลานสี่แขนขาในท่วงท่าเดียวกับตุ๊กแกสบโอกาสก็กระโจนเข้าใส่และง่ำ ใช้ซี่ฟันแหลมเล็กเข้าใส่ลำคอเหยื่อและกัดกระชากทันที ชายคนหนึ่งที่เห็นเขี้ยวทารกกระโจนเข้าใส่กรีดร้องออกมา เขาเร่งชักอาวุธจากเอวอย่างรวดเร็วและยิงเข้าใส่หัวของเขี้ยวทารก ปัง เสียงปืนดังกึกก้องนี่คล้ายดั่งสัญญาณแห่งความโกลาหล ถนนหลักที่แต่เดิมเพียงวิ่งวุ่นด้วยความสับสนวุ่นวายพลันกลายเป็นนรกคลั่งละเลงไปด้วยเลือดทันที 4-5 เขี้ยวทานกราวกับหมาป่ากระโจนเข้าหาฝูงแกะเริ่มฉีกกัดและฆ่าอย่างซุกซน หนึ่งในเขี้ยวทารกมุ่งเป้ามาที่โจห้าวกระโจนเข้าหาเขาโดยไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดๆแน่นอนว่าโจห้าวเองก็ย่อมมีความแข็งแกร่งแม้เขาจะเป็นเพียงวัยรุ่นอายุ 16 ปีแต่ก็ถูกฉีดยากระตุ้นแล้ว ดังนั้นพละกำลังของเขาย่อมเทียบเท่าได้กับการดำรงอยู่ในเลเวล G1 เป็นอย่างน้อย อย่างไรก็ตามโจห้าวกลับเพียงยืนนิ่งจ้องมองมันในสมองบังเกิดความว่างเปล่าไปครู่หนึ่ง ดูเหมือนว่าแม้เขาจะเคยร่ำเรียนมาจากตำราแล้วก็ตาม แต่กลับไม่สามารถงัดทักษะการต่อสู้มารับมือกับมันได้อย่างทันท่วงที แม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กก็ตาม ทว่าในช่วงเวลาวิกฤตนั้นเองหนึ่งมือที่ผอมกระร่องได้ประทับลงบนอกของโจห้าว ผลักส่งเจ้าตัวถอยหลังกลับไป ในช่วงเวลาที่โจห้าวกำลังจะตกตายก็ปรากฏร่างร่างหนึ่งขึ้นเบื้องหน้าเขา ร่างที่ไม่คิดยินยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเดิมอีกต่อไปเป็นฉินเฟิง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ